สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง พจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็ จะพาทุกคนนะครับ เที่ยววัดถ้ำเสือกันนะครับ แล้วก็ จะพาทุกคนนะครับ มา ชม วัตถุมงคลของทางวัดถ้ำเสือกันนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ผู้คนก็จะไม่เยอะนะครับ แต่นี่ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปกราบ ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ เป็นมณฑป รูปหล่อของหลวง พ่อชื่นนะครับ หลวงพ่อชื่น พระครูสิทธิวิมลนะครับ หลวงพ่อชื่น ปาสาติโกนะครับ วัดถ้ำเสือตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญนะครับ เข้าไปด้านในกันนะครับ กราบ รูป หล่อของ หลวงพ่อ ชื่นครับ หลวงพ่อชื่นนี่ครับ ด้านในนี้นะครับ อนุญาตถ่ายนะครับ นี่เลยครับ รูปปั้นของหลวงพ่อชื่นครับ พระครูสิทธิ วิมลหลวงพ่อชื่นครับ หรือพระอาจารย์ชื่นนะครับ ส่วน ตรงด้านนี้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืด ส่วน องค์ด้านกลางหลวงปู่สิงห์ถ้ำเสือครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงด้านตรงนี้ก็เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบนกันครับ ด้านบนเขาวัดถ้ำเสือกันนะครับ ครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นรถรางนะครับ รถรางแต่วันนี้ไม่เปิดนะครับ ที่วันที่ผมมาก็กำลัง ซ่อมบำรุงอยู่นะครับ กำหนดเปิดรถรางหยุด 5 วันนะครับ เปิดพรุ่งนี้นะคะครับ วันที่ผมมา ไม่ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันพุธ ก็คงจะต้องได้เดินขึ้นแล้วครับทุกคนครับ ไปครับ เดินขึ้นด้านบนกันนะครับ นี่เลยครับ ออกแรงครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชม ด้านบนเลยนะครับนี่ครับ นะครับ ทุกคนครับโอ้ยเหนื่อยเลยครับ นี่ครับบันไดที่ขึ้นมา ครับบรรยากาศ ด้านบนนะครับ
Tu dis bonjour à la caméra?
ค่ะล่องกลางเราจะไป
T'as dit bonjour, je vois pas.
นี่ครับ แล้วขึ้นมาด้านบนโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะมี ของ พวกจะเป็น นี่ครับ เสริมบูชาเสริมดวงค้าขายดีอะไรนะครับ จะเป็น เหนื่อยครับทุกคนครับ นี่ครับ เสริมดวงค้าขายการงานอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยว พาขึ้นไปชมด้านบนกันก่อนนะครับ
จะลงทางไหนกัน
ทุกคนครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับตรงนี้ก็คือ ทางขึ้นนมัสการพระบรมสารีริกธาตุครับ บนเจดีย์ โอ้ ชั้นที่9โอ้ ด้านบนเลยนะครับนี่ครับ ก็จะเก็บรายละเอียด ความสวยงาม ของวัดถ้ำเสือด้านบนนะครับ จุดนี้แล้วก็ เข้ามา พระพุทธ บทบูชาพระพิฆเนศ ตรงนี้ด้านในนี้ครับ นี่ก็คือ พระพุทธ ปฏิมากรและ บรมสารีริกธาตุ นี่ครับ ไปกันต่อครับก็ด้านในก็ บรรยากาศร่มเย็นดีครับทุกคนครับ ครับ บรรยากาศโดยรอบๆ นี่เลยครับพระองค์ใหญ่ที่อยู่บนยอดเขาครับถ้ามองเห็นไกลๆวิวก็จะสวยมากเลยครับทุกคนครับ นี่ครับ พระพุทธ ครับ พระ คาถาบูชาพระพุทธชินราช ด้านล่าง หลวงพ่อชินประธานพร ที่มีหน้าตักกว้าง5 วา 3 ศอกครับ9 นิ้วสูง9 วา 9 นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือคาถาบูชานะครับ คาถาบูชาพระพุทธชินราช นี่นะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึมๆครับมีเมฆมาก นิดหน่อยครับ เก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับไปฝาก FC ทุกคนนะครับ ที่วัดถ้ำเสือกันเลยนะครับ แล้วก็จะมาอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่ง มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายดีครับทุกคน ด้านในนี่คือ นี่ครับ ไปกันต่อนะครับทุกคนครับ ไปชม เห็นว่ามีวัตถุมงคลอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ นิดหนึ่งเดี๋ยวพาทุกคนนะครับ ไปชมวัตถุมงคลของวัดถ้ำเสือกันนะครับว่า มี รุ่นไหนบ้างครับ มีราคาเท่าไหร่ ตรงจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ครับตรงนี้ก็คือ กองอำนวยการนะครับ ทางวัดถ้ำเสือนะครับ จุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนครับชุดละ20 บาทนะครับ ทุกคนครับ ตรงนี้ก็เป็น เชิญร่วมบริจาคสร้างกระเบื้องมุงหลังคาครับศาลาการประเรียนนะครับ ด้านนี้เลยส่วน นะครับวัตถุมงคลก็จะมีครับมีอยู่ ในจุดนะครับ จุดเดียวก็เดี๋ยวพาทุกคนนะครับ ชมวัตถุมงคลก่อนนะครับโอ้นี่คือ100 บาทนะครับ กริ่งเสือวัดถ้ำเสือครับ นี่ครับทุกคน กิ่งเสือวัดถ้ำเสือนะครับนี่ครับ100 บาทนะครับ อันนี้ก็คือสมเด็จ วัดถ้ำเสือครบรอบ 81 ปีครับ วันที่ 14 คค 38 นี่ครับ เป็นพระกิ่งครับ บูชา 100 บาทนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น พญาครุฑนะครับ เลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ100 บาทนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญครับเหรียญเล็กๆ100 บาทเหมือนกันนะครับ ด้านใน ก็100 บาทนะครับ มีดโอ้มีดหมอก็มีเหรอครับนี่ครับด้านในนี่นะครับ ป้ายราคา500นะครับ อันนี้คืออะไรโอ้ ธูปครับธูปแบบด้านใน20 บาท อันนี้ เป็นต่อเงินต่อทองนะครับน่าจะใช่150ครับ อันนี้ก็100ครับด้านในครับ100 บาทนะครับแล้วก็150ครับ ตรงนี้ก็สาลิกาครับสาลิกา100ครับ เบี้ยแก้ก็100นะครับ ด้านใน โอ้พระพิฆเนศครับ100 บาทนะครับ แหวน ก็100 บาทนะครับ นี่ครับ100 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ก็100นะครับเป็นกำไลแขนนะครับ ส่วนตรงนี้200นะครับทุกคนครับ ด้านนี้ก็60 บาทนะครับ10 บาท นี่ครับ ทุกคนครับถ้าเราขึ้น อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับเดินลงมาจากด้านบน ตรงลานจอดรถนะครับ จะมีมุมนึงครับทางขึ้นถ้ำครับศาลากากราบ สรีระหลวงพ่อชื่นครับ ทางนี้นะครับ เขาขึ้นถ้ำครับทางนี้จะทางขึ้นถ้ำ ในถ้ำก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับ ไปกราบสรีระ ของสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อชื่น ปราสาทที่โกครับด้านนี้นะครับ นี่ครับทุกคนครับ เข้ามาในศาลาเลยนะครับ ทีนี้ก็บูชาดอกไม้ครับ กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อชื่นครับ ที่วัดถ้ำเสือ นี่ครับ ผมขออนุญาตกราบ หลวงพ่อชื่นก่อนนะครับ ทุกคนครับนี่ครับ เชิญไหว้พระปิดทอง หลวงปู่สิงห์ นี่ครับ ในถ้ำเลยนะครับ เข้ามาในถ้ำ นี่ครับ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ก็จะมี
ถ้ามีครอบครัวใหญ่
สองมุมนะครับแต่ไปมุมนี้ก่อนนะครับ
แต่เขาไม่
ไปมุมนี้ก่อน ไหว้ปู่ฤาษีหน้าเสือครับนี่ครับ วันนี้ครับ สาธุครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในถ้ำนะครับ ถ้ำวัดถ้ำเสือครับด้านใน นี่ครับ ชมไปอีกมุมหนึ่งนะครับ ทุกคนครับภายในถ้ำก็จะมีอ๋อนี่ครับ ตรงวัตถุมงคล ของเครื่องมงคลต่างๆ ก็มีอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคน ไปชม มุมนี้ก่อนครับ อยู่ภายในถ้ำ ครับ หลวงปู่สิงห์ ปู่เสือครับนี่ครับ ทู ก็ มาถ่ายนี่ครับ ของวัตถุมงคลเป็น โอ้ มีมากมายหลายนะครับ ก็ เป็นอะไรสาริกาครับ นี่ก็เป็นเบี้ยแก้ 99 แล้วก็ 199 อันนี้คือ อะไรเอ่ย นี่ครับ 99 นี่ครับเบี้ยแก้ก็มี 99 กระตุดปอกแขน 100 นะครับ อันนี้ 99เหมือนกัน350คือเอา ตรงนี้มี นี่ครับ99ครับ มาก็จะมีราคาตามป้ายเลยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับทุกคนครับ ก็ บอกไม่ถูกเลยครับเพราะว่า นี่ครับ เต๋าก็มีครับ พร้อมกรอบ199นะครับโซนนี้ เป็นกระตุด นะครับ เยอะครับด้านใน เป็นเครื่องรางของขลังครับ นี่ครับทุกคน เยอะครับบรรยายไม่ถูกเลยครับเพราะว่า เยอะจัดเหลือเกิน อันนี้ครับ50 บาทนะครับกำไล พวงกุญแจก็มี นะครับ350น่าจะเป็นโซนนี้นะครับ นี่ครับ ด้านในคืออะไร 1,000 มีก็น่าจะราคาเดียวกันกับข้างบนนะครับ อันนี้ก็100นะครับ อันนี้ไม่มีราคาครับ ไม่แจ้งราคาบอกก็ ประมาณนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เก็บบรรยากาศภายใน ถ้ำของวัดถ้ำเสือนะครับ ที่เมืองกาญ ท่าม่วงนะครับ ไปคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ